ใจบ่รับรับล่อล่อน้องละว่ามันเสยอย่ามาเซิงสอดมันบ่ดีอายเอ้ยอยากเซิงอีหลีให้ปากคนมาเลยน้องสิอมสิดูดสิเลีย
โอ้ย เดี๋ยว
เลียค่อยอาย
เอา โอ้ยขันออกมาละเลี่ยนั่นเลี่ยนี่
เอากับคนมากเลียเนาะ
ลองเพลงอีหยังดอก
ปากคุยมาเลย
เพลงผู้ใดวะคือไม่เคยได้ยิน
เจ้าคอยนี่ล่ะ
เพลงเจ้า
แมน
ผู้ใดแต่งให้
ปล่อยสิริไส้
ปแต่งเห็นเนี่ยแล้วก็แต่งมวนแต่เพลงอย่างก่อนแอนอรดีนามนี้ลูกเมืองขอนแก่น
เอออันนี้ก็แต่งให้เมียเมียเล่าหัดบ่ลองเล่าเลยให้คอยลองป๋าคอยมาเลยป๋าคอย
เอาหยุดเอา เอาแหงบอกตอนได้แหงนำบัดนี้แม่
เอาคนมากดิ
มากับเข้าใจอยู่เพลงคุณนางเอกข่อยมวนบ่ออกมาลองสี่คน
ฮะ
แก่งสี่คนกับเพลงอีหลาขาเดานางเอกสี่คนออกมาลองแน่นอยู่เนี่ย
เออมวนอยู่เพียงแต่ว่านักร้องไม่ดีจอยๆ
เนี่ยผู้ใดจอย
แม่นบ่แม่เจ้าว่า บ่จอยจะได้บ่เห็นดีแค่นี้น้องหัวหน้านั่นเห็นบ่
น้องสาวหัวหน้า
นี่น้อยๆแห้งๆกูว่ามันสิ้นหลอดต้น มันเฝ้าไปขายบอดแค่ไอ้มันบ่สแตกฮอดเขาก็ได้บุ
แต่ยุคเขาโหลดหุ่นแม่เนาะ
เขาจะว่าลดหุ่นต่อบ่มีแนวกินกับบ้านเนี่ย
แม่กินมาสิวติอยากแฟนคลับเพิ่นเอามาให้
กินแต่ กินแต่ข้องไก่หลายจนว่ามันคือข้องไก่เหรอคน โคตรพ่อครับจ้ะ
เอามื้อนี้มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยังกินอยู่ครัวเฮ็ดหยังกิน
ฮะ
มื้อนี้เฮ็ดหยังกิน
แกงบักฟักเสียไก่ก็ล่ะ
ใจเดียว
เออมันลองมอมวนมันลองมวนแต่ว่ามันผู้น้อย
เออเสียงดีเสียงดี
เออเสียงดีบัดอีนักร้องสองคนร้องเพลงฝากกันไปอ้วนว่าฉันก็เป็นหมูไม่จำ
<laughs> ผู้ใดวะ
ว่ามันเพิ่นเอาสร้างมันตะการมาลองเพลง
ผู้ใดร้องมาจังใด
ว่าจะเพลงแม่มันหยังกูฟังไม่รู้เรื่องแต่ยินแต่เอ๋เอ๋เอ๋
อ๋อน้องเอโอชโลธรน้องจูนสุชาวดี
เออ นี่ใส่ชุดสีน้ำเงินกับชุดสีแดง
เออหุ่นดีขึ้นยังเนี่ย
เฮ้ยจะมาหุ่นดีตัวอ้วนมาฉันอยู่ แล้วเบิ่งแต่งตัวบ่เบิ่งสังขารเจ้าของคนผู้ใหญ่ๆอ้วนๆใส่สุดจำงามขาโกกขากว่ามันเหงากล้วย
เจ้าอย่ามาดูถูกเด้อสุดหมอลำใจกันลอยศิลปินออกมาร้องเพลงสุดละเมินคืน
มื่นกระสั่งมาสู่สามตัวร้อยกูใส่มาดอกเลย
โอ้ยเขาอ้วนเขาหุ่นหนากอด
กอดสตี้มาใกล้กูแล้วกูตีนแดกเอาชุ่มวันกูสั่ง
เอาไปจากของคืออ้วนอยู่
แต่กูวันผู้เดียวก็อึดอัดพอแห้งแล้ว แต่มาวันหลายคนหลาย
เจ้าจะบอกคำนั้นคำนี้มาเบิ่งมือนี่พี่น้องมาให้กำลังใจเฮาหลายหลายพี่น้องสุรินทร์
ก็หลายในงานฟรี
นั่น โอ้ย
กันเก็บบัตรบางแน่สิมีคนพ่อเคืองบอกว่า
น่า
ผู้จากชุมพลบุรีแม่นเนี่ย
เอา ชุมพลบุรีเป็นอย่าง
ขี่ทีมากมวน สังเกตเลย
โอ้ย อันบอกก็ไหนก็นี่บ่แม่นมีแต่แต่พี่น้องชุมพลบุรีดอกพี่น้องทั้งทั้งไหนกับมา
อะไร
พี่น้องทั้งไหนอยู่ไหนก่อน ท่าตูมนี่นี่นี่พี่น้องท่าตูมใกล้ๆนี่
ท่าตูม ถ้าน้ำท่วมไม่หลายปีกายปีก้อนสิ
ปีนี้บ่ท่วมเนาะปีนี้บ่ท่วม
มาหลายว่าพี่น้องท่าตูมขอเสียงเร็วๆ
โอ้หนาหันแม่นเบิดเลยตอนเนี้ย
บอกคนจ้างหมอลำไปเบิ้งในแง่ใส่เบิ้งแต่บ้านพื้นหลาย ปีนี้จะได้พลังท่าตูมบ่พวกเฮา
มีคิวงานบ่
บ่รู้คือกัน
นี่เลยพี่น้อง
อบไปอยู่ติ
จ้าง จ้างแล้วบ่ได้คิวเต็มแล้วบอก
โอ้ย เบ้ยบ่ได้คิวแล้วเนาะสิมาจ้างหมอมอจังไหน
เออต้องจ้างตามปี
เขาต้องจ้างขามปีผุนตัวแม่
แมน
ว่า โอคือกันคือกันโอเคโอเค
เออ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 
รู้เรื่องบ่รู้เรื่องนี่เดี๋ยวนี้
อันนี้เดี๋ยวเจ้ามาหยังเนี่ย
ฮะ
มาหยัง
กลับมาฟังล่ำนี่แหละเนาะ
โอเป็นหมอลำมาฟังลำ
เอาเป็นหมอลำจะได้เบิ่งบางจากการแจ้งเนี่ยแจ้งตัวแล้วเป็นหยัง
ปา
ใจใจท้องเสียไงปะนี้สิได้เป็นหมอลำจะไหนเนาะ
มือนี่คือแตงโตเปรี้ยวแท้
เซ็กซี่บอก
กินเปรี้ยวเปรี้ยว
บักฮามึงเอ้ยมันหนาวบ่ได้อาบน้ำ
โอ้แม่เจ้าภาพ
แม่เจ้าภาพจ้างหมอลำไว้แล้ว
โอ้หมอลำใจเกินร้อยนี่บอก
อุ้ยบ่ได้จ้างหมอลำใจเกินร้อยดอก
เอาเป็นหยังก็บ่มักใจเกินร้อยตี
มากอยู่
มักผู้ใดพิเศษสุด
เอากระมักบ่อยสิได้ใช่นี่แหละเนาะ
เออบอยสิริชัยล่ะตาที่ดีล่ำมวนเสียงดีคือยังโฮมสะแบงแข้งใจงูจักบ่
หูจักอยู่
จ้างจ้างจ้าง
บ่ได้จ้างเพิ่นคิวบ่ว่างคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
ตี
ลำเถิ
โอ้ยเสียดายเว้ย
นลำเถิน
เอาเงินก่อน
เต้าหยังกันก็ได้ก็ได้ใส่ลำเถอะแม่เต้ยเต้ยเต้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เต้ยค่ะแม่
ไม่ยัง ใครล่ะ
เต้ยเถิน
แม่งแจ็คกี้
ไม่หยัง
แม่งเพิ่นเอาท่องให้กัน
ฟ้าได้ฮอตแหวนทองกูเมื่อนี่โอ้ขอบคุณค่ะแม่
แม่ แม่ของผมเด้ แหวนแหวนทองแม่ของผมเด้ ของผมบ่มีติ
ของมึงถ้าไปเอาแหวนสร้างคุณ
โอ้ย
เมียมึงบอกแก
ฮะ
เมียมึงบอกเอาท้องให้กันน่ะ
เมียเจ้าไหนมันเถ่าก็พอเจ้าผู้เด็ก แม่ฮักคอย
คณะอีหยังล่ะหมอลำคณะนกพงศกรบ่เนี่ย
ว้าย หมอลำใจกันร้อยบอยซีรีใช่นกพงศกรเพิ่นเล่นอยู่ศาลพุ่น
เอออัน
ศาลศาลหลักเมือง
ปักบอยเมียอีแอนบ่
โอ้ย
เต้ยพะเต้ยมาฟังลำได้เดี๋ยวนี้
มาฟังล่ำจะไหน
ฮะ
มาฟังล่ำจะใส่
เอาก็สิมาฟังลำเหมือนคณะอีหยังกะดานี่คือวุ่นวายแท้
เอาวุ่นวายดอกแต่มาฟังล่ำตี
มาฟังลำ
คอยนี่เป็นผู้จ้างหมอลำไว้แต่ว่าคอยไม่ได้จ้างใจเกินร้อย
นกพงศกร
โอ้ย ปากกี้กับหมองมึงเอ้ยนกพวกก่อนมันจะมาฟังล่ำตี
เออ
ปูสาดไปปูสาดนั่งไปคอยแม่เจ้าภาพด้วยนี่
นอนในเจ้าภาพ
เป้าดีเออ
ป้าดคือใส่ท้องเห็นไงแท้
เพิ่นรวยเนาะเพิ่นรวย
ใส่มาโกโก้คนโง่มันถามมันซื้อในร้าน
นั่น
เอาเบื้องล่างขอคือเป็นเขียวเขียว
<laughs> มันตากแดดโดนมันถึงเนี่ย
โอ้ ยไปยอมเนี่ยเด้อ
ไปนั่ง
นั่งใส่ละบานคนคือหลายแท้
โอ้นั่งน้ำพระเจ้า
นั่งแมนจังนี่ละจังสิบ่มีผู้มาแหย่มองนั่ง
เจ้านั่งรถ
บอกจ้างหมอลำมา
บ้านหมอลำดังดิเจ้าจ้างดิ
คอยจ้างหมอลำกลอน
โอ้หมอลำก่อน
ตอนแรกว่าสิจ้างหมอลำบ่อยสิริไส้
เป็นหยังคือบ่จ้างบ่เด็
มาทำไมหมอแคน มาเร็วๆมันสิพ่อตามันสิซ่านมันสิพ่อทันเวลา เอาพี่หมอแคนมาหอดแล้วทราบว่าเป็นการนั่นหมดเสียเวลาไปรับคุณพ่อเสมียฟัง โอละนอ
เดี๋ยว โอ้ แอน
แคนแคน ปากหมอแคน ด่ามึงนั่นแหม
ผู้ใดมันก็มีเหมือนตัวดากแหม
เอาหูอยู่ว่ามีนั่นน่ะ แต่ว่าด่ามึงนั่นแหมมึงจะปินไปทางคนเบิง
เดี๋ยวเบิ่งเอ็มร้อยห้าสิบ
โอ้ยมาฟังล่ำก็ได้เงิน
แล้วมึงจะไปเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่นี่
ให้ถามเนี่ย
อาถามโลด
ขอบคุณค่ะ
เป็นหยังนี่
หมอลำ
มาเอาเงิน
เอาเงินก่อนหมอลำเร็วๆขอบคุณครับ
ตั้งสี่เขาเห็นตัว คนผู้เดียวมากก็ได้เงินโลด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เนื้อปกติว่าสากมูล
หมอแคนหยุด
ขอบคุณแม่เพี้ยน
หันหน้าไปพุ่น ถอยหลังขึ้นมา
หมอลำ ข่อยคือเย็นดาก
ถอยคืนถอยคืน
ถอยเกิน
ถอยคืน ถอยดีๆ
จากแม่มันยังไม่จะตุ่มหอยขั้น
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เป็นหยัง
บ่มีกระโถนบ่
เป็นหยัง
ที่หากนี่แม่
เอาคือสิเมาไว้แท้เจ้ากินเราละกินเดี๋ยวนี้
คือเห็นคนเห็นด่าคนละที่หากไหม
เมาดาก
เป็นวิ่งวิ่งเมาเมา
หมอลำนี่นี่
โอ้ย
เอา
ตั้มเป็นตั้มบ่น้อน้อ
นี่ผู้ใดล่ำตายยักเสียได้เดิน
เอายาวกันนะ
อันจะมาเบิ่งจอยหอยแน่ หมอลำนี่หลีนี่สิ
อากาบอลำเดียวหรอนี่แหละเนาะ
เอาบัดตอนคอยไปจ้างก็ว่าเป็นผู้จังซี่
ก็ถ้าได้แต่งหนาเนาะ
ฮะ
ก็ถ้าได้แต่งหนา
เอาสิแต่งงานไหนสามทุ่มมาแห้งแล้ว
เอาไอ้ปถ้าได้หอดเวลาแม่
ว่าจะแม่นบ่เป็นเนาะ
แต่งละแม่ขนาดแต่งหน้าสักวันจัง
เอามาสิยากสิซ่าอย่างกันหน้าแต่งหนาซื่อๆปากไม่ได้แค่
ข่อยว่าแล้วมันสู่หมอลำใจเกินร้อยบ่ได้ดอก มันสู่หมอลำใจเกินร้อยบ่ได้ดอกเจ้าเสียข่อยนี่จ้างหมอลำใจเกินร้อยรถแม่เจ้าภาพ
โอ้ยนี่ก็สี่หมื่นนึงเนาะ
เอาเจ้าจ้างสี่หมื่นติ โอ้ยมันก็สมมันดอก
หมอลำ หมอลำท่ายข่อยนั่นเอง
มันสิยากอย่างกะลาแต่งหน้าซื่อๆมันสิยาก
เอาเรียบร้อยแล้ว
เอาแคนเจ้า
เดี๋ยว
แม่ เป็นอย่าง
แต่งหน้าแล้วมันคือเขาเอาเกียนขากมาท่าขอเลย
เอาแต่แต่เอาเทียนมาล้นให้มันแล้วให้มันแล้วมันตัวซะเปียลักษณะ
บุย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 
เฮ้ย
ว่าจะเอาเงินกูง่ายคักแท้
เอา ไก่ไก่ยังดีปานินตา
มา มาเอาง่ายคือจะเอาเงินหมาก็แค่หมอลำ จ้างสี่หมื่นสิมันมีแต่หมอลำกับหมอแค่แต่แดนเซอร์คือบ่มี
แต่จะเป็น ฮะ
แดนเซอร์แหม่
เดนเซอร์แค้น เดนเซอร์ไปใส่
เอาแถวนี้แหละ
อุ้ย แง่มึงให้กูลืมหางเคียง
ก็จะเอาง่ายคักโคตรบ่เงิน
แม่เจ้าภาพ
แม่หยัง
จะสว่างใส่นังสี่ถอ
หยัง
นั่งลืมหางเคียง
เอา เรื่องหางเคียงจะได้กันเรื่องหางเคียงบ่ได้ใจเต็มแล้วกันบ่มีหางเคียงเห็นว่าใจเกินร้อยเขาหางเคียงสามสิบสี่สิบห้าสิบเศษหนึ่งเศษหนึ่ง
เอา เอาเป็นจะเป็นต้องหาหางเคียงให้มันได้ตีละนี่
หลาย คันบ่มีหางเคียงบ่ได้เงินเจ้าภาพ
ลา ลา นั่ง มาเป็นหางเคียงไงแน่ มาเป็นหางเคียงไงแน่
อ่ะ
มาเป็นหางเคียงให้เย่แน่
งวดนี้บ่
ไอ้นี่หูหนวกอ่ะ ตายเพราะแม่คนจะได้หางเคียงหูหนวกตี เออเออ มาเต้น
อ่า
มาเต้นให้แน่
งวดนี้ได้สามสิบ
เต้นจังซี
เดือนเก้าหมาจังเซิงกัน
เอาอามันสิรู้เรียงกันบ่นี่หมอลำกับหางเคียงนี่แหม่ เออเออละ มาเต้น ลูกคืน
เพิ่นขายบุกโป่งตะวันอยู่ไส
มากจะไปซอให้
ได้ ได้
ฮะ
มาเต้นให้เขาแน่
ยายบ่เคยมีผัวจักเทีย
โอ้ยมารู้เรียงกันดอกสนา หมอลำเมาแล้วก็แล้วเจ้าภาพเมาแล้วก็แล้ว
โอ้ <laughs> ไปเต้นมาเที่ย
แม่เจ้าภาพ
เออ
โอ้ยอย่าสบายจะใส่หนังสีทอ
ไม่หยัง
เดี๋ยวสิขึ้นให้จะพันดอก
เออ
บอกบอกหางเคียงเปลี่ยนสุดให้แน่
ไปเคยได้ผัวหูหนวกไม่
แม่เจ้าภาพ
ไม่หยัง
หาของพันหนึ่งซะเด้อ
เออเออจ้า แม่
เอาบอกพระเจ้าบัดเปลี่ยนสุดแล้วบัดนั่งโซลออยู่บัดนี้
เพราะหนาวปานไหนเราก็ทนหนาวได้
โอ้
อ่ามึงเอ้ยพ้องเถ่าพ้องบ่สดใสอีเป็ด
ผู้ใดว่าแอนนี่ลูกล่ะ
มีสัตว์ไปหาแอนอรดีแล้วบัดนี้ ไปเต้น
อ๋อรายงานตัวเตี้ย สวัสดีจ้าแอนอรดีเป็นเมียบ่อยเด้อจ้า
สัตว์แอนนอรดีผู้จังสี่กูทุบโทรทัศน์ทิม หมอลำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะเอียนไปเลี้ยงสร้างอยู่บ้านตะกัง
หมอลำ
จ้า
อันพันหนึ่งบ่เอาดอกไปบ่เอาโลด
แม่เจ้าภาพ
ไม่หยัง
นางสิลำสู่ฟัง
เออลำลำ
แอนเจ้าคือหางเคียง เอ็น เอ็นเด้อ
ก่อนนั่นแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเศร้าเศร้า
ฮะ แม่หยังแม่เจ้าภาพ
ที่หมอลำ
แม่หยัง
มึงเฮ็ดอีหยังจังสิ ฮะ
เอากระสีหมอลำแม่
ศีลหมอลำจะไรกลัวมันเขาล่มพัดลูกโป่งสวรรค์
อะไรแม่สิจ้างกูมารับกูสิจ้างกูมาทวงบัดนี้
มึงเฝ้าลำแน่กูเย็นดา
ล่ำเป็นเลี้ยงเป็นเล่าเป็นบทเป็นกรขึ้นแหม
รับเป็นเลี้ยงบัดนี้
เออ
เอาแก้นโอละเนาะ โอละเนาะ
เป็นหยังละบาดนี้
ขอโทษแม่เจ้าภาพหมอลำไม่ยิ่งถนัดซ้าย
นี่มึงนี่ ปึกหนากูเหนียวจุยตุ้ยเลยบาดนี่
<laughs> เต็มหน้าแม่เจ้าภาพเลยง่ายไปนั่งทั้งพุ่นเร็วๆ
อุ้ย
หมอลำไม่ยิ่งถนัดซ้ายก็เจ้าภาพ
หมอลำเป็นขี่กระยื้อบ่เหรอ
เอาไหมเอาไหม
เอาแค้นเจ้า โอละเนาะ
เอา เอา
อะไรแม่จะพาไปอย่างไม่ได้หมองคือกบเดี๋ยวกูถามเนี่ยวันถอน
เอาคันกูยังอยู่หันกูก็จะถือลูกหลงกูยังมันนี่ก็จะถือคือเก่าสันติแล้วนี่
อาศักดิ์ยานไปอย่างคือมาบอกหมอลำเนี่ยสันเด
เอาจังซี่สามหมอลำ
เอาจังใด
ก็ต้องโอลำขึ้นเลย
ลำขึ้นเลยตี
เออเออ
แคน โอละนอ
หยุด อืมอืม เพิ่งเคยเจอวะเนี่ย กูบอกว่าบ่ต้องโอล่ำขึ้นเลย ล่ำ
ลำมาตี
เออ
เอาละฮะนี่บุญน้อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกาบุญสลองสลาบุญปันต่อจีบุญปีกินนะ ไปบอกไปบอกมาหมุนปีเกียนนะกูรับหมดทุกอย่าง
อย่าไปอยากน้ำเขาเถอะ
โอ้ เออกู
โอ้ยอีหมอลำเอ้ย ลำมาเป็นโทษปีโทษคุยไปหาโทษข้าเจ้าเจ้าของลำมาเป็นลำแต่อยู่หมองเก่าลำมาไปบ่มาจักนี่ก็
เอาแน่ ตั้งแต่มาว่าหมอลำไม่ยิ่งลำมาไปบ่มา
ร่างสันแล้ว
อาเจรับไปแล้วมาก็จังกูเที่ยวไปหน้านี่ถือจังไหนพี่หมอลำไฟแค้นแม่จะพามาเขาลำมาไปบ่มาหรอวะตีหรอวะตี
บ่ผ่านกัน
แค้นเป่าเขิน
ให้กูเรียงกูเล่า
โอละนอ
เอาไม่ยังบัด
เอา
มันไปหยัง
เอามาข่อยรับมาไปบ่มาเนาะ
โอ้
เต้ยเก
ยิ
นปานใดสุสิล่ำเดียวเนี่ย
เอา
กูมาขวด
มึงว่า เอามึงว่าตัวนางจำศีลตีหางเคียง เอาอีนี่ไปเนาะ
อีเป็ดมึงเอ้ย
จังไหน
รับมาไปบ่มากูบอกให้มึงใหญ่เม็ดใหญ่หน่วยให้คนรู้เลี้ยงรู้เล่านะพี่น้องคนมาท่านรู้เลี้ยงอยู่ได้เดียวเนี่ย
เอากระเสียไปยายก็จะไปยายขอสางนี่ถือจังไหน
รับให้คนรู้เลี้ยงนี่แหม
เอา
เออบักเด้อนะเดี๋ยวเติ้งเติ้งนี่แหมบอกคนมา
เดิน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 ที โอละนอ
อันเอาสิซะ
เอาจังไหน
คันสีน้ำขี้ไล่ไปนี่แนะนำไปเลี้ยงสร้างซะไป มันมีสำนีติมาน้ำไฟไส้บ่มีติ
เอามารับไฟไส้
เออ
เอามันก็มีอยู่ด้วยล่ะ
เสียงคือขี่นี่ก็สิว่าเป็นหมอลำสันติเลย
เรื่องเรื่องหมอลำไฟไส้
ผสมเงินสี่หมื่นห้า
มาทำไมพี่ หนูลืมพี่ สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ยน่ะ
โอปา หนี ป้าดสวัสดีจ้าลูก แม่เจ้าภาพด้วยนี่ รวยก็ยัง เงินกันละ
หยุด หยุด
เอา
จ้างมาแล้วมีหน้าที่นั่งฟังยะสมัครสลอแสลกกับหมอลำเขาว่าให้มาใกล้ชิดหมอลำปานนี้
อ้าวอีหมอลำหนาหมา เจ้าภาพเขาประทับใจหมอลำไฟใต้เขาสิทุ่มเป็นเงินเป็นคำ เจ้าของอีหยังเจ็บยืมยืออยู่กวนมันหมาเน่าอีห่า ลูก
ก็ได้ล่ำดอก
คือล่ำมวนเท
เอาเขาละบ่ทันได้ล่ำจากค่ำอยู่
เดี๋ยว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 ลำมวนจังเลยเขาประท่านไหนลำพ่อคว่ำได้หองหัวก็ยังออกมา
เอามาทะล่ำติ
พ่อแล้ว
มันกระจางข่อยมวนได้อกได้ใจตัวเอง
อ๋อ
อันเจ้าบ่าวมาแต่ทางไหนล่ะนั่น
เนี่ย หางเคียง มันมาเป็นมันมาเป็นเจ้าบ่าวดิ
หมอลำ
อ่า
หมอลำ
ลูก
ผู้ชายน่ะ
ก็ต้องสนใจเขา ทอง
หยุด
แม่มีทอง
หยุดจะสามารถอ่านถอยอ่านท้องอยู่นี่
เอาแม่
ยับไปอยู่เจอเขาสิรับเลยนะ
เอาเอามาหึงก็ผัวมึงถึงอีเป็ดมึงเลย
เฮ้ย เฮ้ยเอาพี่มาล่ำโอ้จักบาทบังกันนะ
โอ้ใช่หยังใช่มาหมุนติ
โอ ละนอ
ฟังเสียงโอ้ย
พอดโอละนอ
โอ้ยผมไม่ใส่เจ้าภาพเนี่ย
เสียงจะเวีย
โอละนอ
อย่าสามารถสลอกูบอกแล้วอย่าใส่หมอลำแม่ยิ่งศูนย์ อาทีโท
อัน
แม่จะเป็นคนนกสนใจแม่เจ้าภาพ ให้อยู่นี่ยืนอยู่นี่ยืนผ่าลำยางเดียวเข้าใจเพราะไม่ยืนอยู่นี่ไม่ยืนอยู่โคโมหมามึงจะทำไม
บอกมึงเลย ไม่ได้ซีที่มันเล็กน้อยที่บอก
ไม่ยังอ่ะ
ขอกูมาล่ำขอกูมาล่ำกูบอกไปไอ้แก้วมังกร
เจ้าไม่ยังอ่ะ เอาแม่หยัง
เอาอันหมอลำ
ฮะ
ฮอดสาตีกันละตี
มันมาเป็นจังสันได้แม่เจ้าภาพ
ให้หยังล่ะ
อันนี้ผัวนาง
โอ้ผัวกับเมีย
เอา
เออ
หมอลำผิดกันตีบัดนี้
ผัว หึงผัวได้ผัวหึงได้ด้วยนี่
มึงไม่เห็นทั้งสี่บอกนะมึงไม่เห็นทั้งสี่บอก
เฮ็ดอีหยัง
มึงมาเล่นกับเล็กน้อยทั้งสี่บอกมึงขอ
เอา
เดี๋ยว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 อย่าเป้า
กูมาล่ำขอกูมาล่ำ
ขากันให้หนังน่ะเป็นหยังกันเนี่ย
มึงขาดในเมียข่อยมันมึงขอข่อยมาล่ำซะนี่เลยนี่
โอ้โอ้ผัวกับเมีย
เออมันจะมาอีซีอีซีเอ็มซีมันเล็กเล็กเล็กน้อยอยู่เสีย
มันก็ได้ยี่สิบยี่สิบมันเป็น